สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะแอมจะมาทำ Review นะคะเกี่ยวกับนี่เลยแป้ง Translucent ตัวนี้นะคะของศรีจันทร์นะคะจะมีคุณสมบัติก็คือเบาบางนะคะโปร่งแสงนะคะแล้วก็ไม่ทำให้สีรองพื้นเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะที่แอมใช้เนี่ยแอมใช้มาครึ่งหนึ่งแล้วนะ เนี่ยสังเกตดีว่าครึ่งหนึ่งแล้วแต่เชื่อป้าว่าใช้เกิน1เดือนนะคะซึ่งใช้ปริมาณน้อยมากๆแต่สามารถเกลี่ยได้ทั่วหน้านะคะนอกจากนี้เนี่ยวันนี้แอมก็ใช้นะ แอมใช้มาแล้วเนี่ยประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะแต่ว่าหน้าก็ยังไม่ค่อยมันเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าแอมปัด blush ปัดแก้มที่มันเป็น shimmer นะคะก็อาจจะดูมันแค่บริเวณช่วงแก้มเท่านั้นนะคะแต่หน้าเนี่ย matte ทั้งหมดเลยนะคะเนื้อแป้งเนี่ยมันจะมีพัฟอยู่ข้างใน <laughs> เยินหน่อยนะเพราะว่าใช้จริงอะไรจริงนะเธอ เนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นมีแบบให้หมุนนะเพื่อกันแป้งหกนะคะเนื้อแป้งจะเป็นสีขาวเหลืองนะคะแต่สีอาจจะขาวนะแต่ว่าเวลาทาไปกับบนผิวหน้าเนี่ยไม่ทำให้สีรองพื้นเปลี่ยนไปนะคะ แอมได้ใช้ตัวนี้กับรองพื้นเลฟลอนนะทำให้แบบหน้าแบบดูแบบเป๊ะมากนะคะยิ่งใช้กับรองพื้นชาแนลแล้วรองพื้นชาแนลเนี่ยจะมี เนื้อรองพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะบางพอตบตัวนี้ลงไปเนี่ยไม่โบ๊ะอะและหน้าแบบดูดีมากนะคะจริงๆนะคะแอมมีแป้งอยู่หลายตัวนะที่แอมใช้เนี่ย9กระปุก คือเยอะมากนะคะแอมใช้แป้งเนี่ยเยอะมากนะคะแต่ที่หยิบยกตัวนี้มาพูดเนี่ยขอพูดก่อนเลยเรื่องราคานะคะอันนี้เนี่ย10 กรัมนะคะราคา280 บาทนะคะสามารถหาซื้อได้ใน Tesco Lotus Big C นะคะแต่แอมไปซื้อที่ Eve and Boy นะที่สยามซอย1นะคะก็280 บาทนะราคาไม่แพงนะคะแล้วคุณภาพดีมากๆจะบอกว่า ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเนี่ยหน้าก็ยังโอเคอยู่นะไม่ได้หน้าเยิ้มหรือหน้าอะไรเลยนะคะสามารถเทียบเท่ากับ high-end ได้เลยนะที่แอมใช้บางตัวนะบางตัว high-end นะไม่อยู่ matte ไม่อยู่ติดทนเท่าศรีจันทร์เลยอะพูดง่ายๆก็คือแบบเป็นแป้งของไทยนะคะที่ควรสนับสนุนมากๆนะเพราะว่ามันดีจริงๆนะคะเลยต้องหยิบยกมาพูดเลยนะคะลักษณะแพ็กเกจเขาก็น่ารักด้วยนะที่แอมชอบอะเพราะว่าเขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้วมันดูดีมากกว่าเดิมนะคะ เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเขาก็จะใส่แป้งอย่างนี้เข้ามานะคะ ผลิตภัณฑ์ในลายนี้นะคะของศรีจันทร์ตัวนี้นะก็จะมีสีม่วงนะคะเป็นแป้ง Translucent นะคะแล้วก็นี้เป็นแป้งพอกหน้านะแล้วก็มีสีฟ้าอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นอันนั้นเนี่ยจะเป็นรุ่นสูตรดั้งเดิมนะคะแอมซื้อตัวนี้มาลองนะแล้วสรุปว่าแอมคิดว่ามันเหมาะกับคนที่เนี่ยดูสภาพดีเยินมาก <laughs> มันเหมาะกับคนที่ผิวมันนะคะคนผิวมันนะแอมพูดได้เลยว่าไปลองใช้เถอะเพราะว่ามันไม่ได้แพงนะคะผสมกับน้ำแล้วก็พอกทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะหรือว่าพอกทิ้งไว้ค้างคืนก็ได้เช่นกันนะคะใช้แล้วก็มันเป็นทานาคาก็คือช่วยแบบ ให้ผิวมันดีอะ ลองไป search ดูใน Google ได้นะคะธนาคารมันคุณสมบัติมันดีมากๆจริงๆนะคะตัวนี้ก็แนะนำนะสำหรับคนที่หน้ามันนะคะดีตัวหนึ่งแล้วก็ไม่ได้แพงนะคะอ่ะเรากลับมาพูดเรื่องศรีจันทร์ต่อนะคะแอมจะขอแนะนำสำหรับคนที่หน้ามันนะคะหรือผิวปกตินะคะสามารถใช้ได้และแอมคิดว่าชอบด้วยนะคะไม่ต้องไปเสียเงินแพงนะคะก็เหมาะกับทั้งนักศึกษานะคะแล้วก็คนทำงานนะก็ไม่ต้องคิดเยอะว่าแบบมันจะเปลืองเงินหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่ามันแค่280 บาทนะคะถ้าเป็น high-end เนี่ยเราก็ต้องคิดก่อนซื้อแต่อันเนี้ยมันดีจริงๆนะคะก็แนะนำกันแต่สำหรับคนที่ผิวแห้งเนี่ยแอมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่ามันดูดซับความมันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่หน้าแห้งอยู่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ชอบตัวนี้นะคะใช้แล้วหน้ามันอาจจะดู matte เกินไปนะคะ นั่นแหละก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่แอมมาแนะนำนะคะแอมไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรใดทั้งสิ้นนะคะอันนี้เป็นเงินที่แอมซื้อเองนะคะแอมต้องขอบอกไว้ก่อนแต่ที่นำมาพูดเนี่ยเพราะว่ามันดีนะคะแล้วแอมใช้เองแอมก็ชอบนะคะก็เลยนำมา Review จ้าค่ะเดี๋ยวแอมจะไปให้ดูนะคะตอนที่แอมทากับไม่ทามันต่างกันยังไงนะคะเดี๋ยวไปดูกันจ้าค่ะแป้งศรีจันทร์นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เราก็จะมาลงเป็นพัฟลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือด้านที่ทาแป้งแล้วก็ด้านที่ยังไม่ได้ทานะคะก็เป็น Translucent ตัวหนึ่งนะคะที่ไม่ได้ทำให้หน้าวอกขึ้นหรืออะไรเลยนะคะก็เรียบเนียนไปกับผิวนะจ๊ะ นี่ก็คือทาเรียบร้อยแล้วนะคะสองข้างนะคะก็หน้าก็เนียนดีนะไม่มีอะไรอ่ะ ก็โอเคจ้ะโอเคค่ะแอมก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเห็นไปเรียบร้อยแล้วนะคะระหว่างด้านที่ทานะคะกับด้านที่ไม่ทานะคะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็น แนวทางสำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังหาซื้อนะคะแป้ง Translucent นะคะที่ราคาไม่ได้สูงมากนะคะตัวนี้เนี่ยแอมแนะนำเพราะว่าราคาไม่ได้สูงมากแล้วก็คุณภาพเนี่ยเกินราคานะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์ลงมาบอกได้เลยจ้าแอมยินดีจะตอบทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่คอยคลิกไลค์นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ subscribe ก็อย่าลืม subscribe นะคะจะได้ติดตามข้อมูลดีๆกันตลอดเลยนะคะอ่ะตอนนี้นะคะแอมมีแฟนเพจใน Facebook แล้วนะคะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้าแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup_amy นะคะก็อย่าลืมมา follow กันนะคะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะแล้วถ้ามีอะไรดีๆจะมาอัปเดตกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
They clap their hands in the air, clap their hands in the air, hands in the